ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่ที่ร้านสายชนซีฟู้ดค่ะ
สดมากเพื่อนๆโคตรสดสั่งมาแบบจุกๆเอาให้ทีมงานแล้วก็อีฉันกินด้วยนะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อยู่กันที่นี่เลยค่ะปูชักสะพานยกนะคะที่นี่นะคะก็จะเป็นแหล่งที่มาของของสดอาหารทะเลทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาแมงดาอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายเลยซึ่งชาวประมงเนี่ยเขาก็จะมาอยู่กันที่ท่าเรือตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะยกของทะเลขึ้นมาขายตรงนี้และที่สำคัญราคาถูกมากใครที่แบบว่าอยากจะกินของสดเลยเนี่ยเขาก็จะมีบริการทำอาหารให้ด้วยอ่ะแบบนึ่งเผาย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบริการหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะมากินของสดนะหรือว่าตามร้านอาหารที่เขาบอกว่าของสดของสดอะตรงเนี้ยคือแหล่งเลยโอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันมีร้านอะไรบ้างขายอะไรบ้างไปดูกันนะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อยู่ตรงบริเวณสะพานที่เป็นชื่อมาของชื่อปูชักสะพานยกซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีที่มาที่ไปตรงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยชาวประมงนะเขาจับปูจับปลาจับของทะเลมาได้ใช่ไหมเขาก็จะเอามาพักแล้วก็มาห้อยตรงสะพานนี้เอามาห้อยไว้เพื่อที่จะรอลูกค้าเนี่ยมาซื้อไปก็เหมือนชักปลาขึ้นมาเพื่อที่เอามาขายลูกค้าแหละเพื่อนๆเพราะว่าทุกๆเช้าเนี่ยจะมีลูกค้ามารอรับออเดอร์และตรงเส้นทางตรงนี้มันเป็นเส้นทางวิ่งเรือเพราะว่ามันจะเป็นป่าอ่าวที่มันจะออกไปตรงทะเลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็คือว่าถ้ามีเรือเนี่ยแล่นผ่านมามันก็จะทำให้สะพานยกขึ้นมาเพื่อเปิดทางการเข้าออกของเรือมันก็เลยเป็นที่มาชื่อปูชักสะพานยกค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่ที่ร้านสายชนซีฟู้ดค่ะ ซึ่งร้านนี้มีอาหารทะเลสดๆหลายอย่างมาก มีทั้งกุ้ง มีทั้งหอยสาหร่ายแล้วก็หลายอย่างเพียบเลยค่ะ ทั้งปูไข่ดองแล้วก็อีกหลายอย่างนะคะเลือกนำไม่ถูกเลย พ่อค้าแม่ค้าก็ใจดีใจดี แถมบริการดีมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาที่นี่ก็สะพานปลาชะอำนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่หน้าร้านอาหารทะเลแล้วที่เรียกได้ว่าโอ้โหแบบน่ากินมากมีหลายอย่างเลยสายชนซีฟู้ดค่ะเพื่อนๆสดมากเพื่อนๆโคตรสดแม่ค้าก็น่ารักใจดีถ้าจะมาซื้อร้านนี้เลยแล้วก็จะมีปลาหมึกมีกุ้งเผาเขาบริการเผาให้ด้วยแล้วก็จะมีหอยนางรมแล้วก็จะมีหอยแครงลวกอันนี้สั่งมาแบบจุกๆเอาให้ทีมงานแล้วก็อีฉันกินด้วยนะ
แม่ค้าคะ แล้วแม่อันนี้มันมี
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็เหมือนแบบมาช้อปปิ้งมาเลือกซื้อใช้จ่ายอาหารทะเลเยอะแยะมากมายหลายร้านโอ้โหมีเป็น10 10ร้านเลยเนาะก็ถ้าใครอยากจะมาซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาที่นี่ได้เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบว่าอยากจะรู้ว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะคะและเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหนก็ติดตามกันละกันค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ